สวัสดีค่ะมาพบกับสาวย่าพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากิน เขาฮ้องอย่างป่นจักจั่นบ่ ป่นจักจั่นใส่ มะมะม่วงนะคะ ก่อนจะมากินกับสาวย่าสาวย่าก็ ขอบคุณ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ แล้วก็ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ว้าวกาว้าวพิษว้าวถือเนาะโอเคค่ะ เมื่อคืนนี้สาวย่า ว่าจะทำแกงสาวย่าซื้อผักหวานมาอะไร แล้วก็ทำว่าจะทำแกง ไข่มดแดงใส่ผักหวานนะคะมาเมื่อคืนนี้เลยหิวข้าวก็เลย ก้อยไข่มดแดงกิน อืมนะคะ ก็เลยเหลือแต่ผักหวาน คิดว่าเดี๋ยวคงจะแกงใส่เห็ดเข็มทองหรือเปล่าเพราะนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะมากินกับสาวย่านะจ๊ะมาจ้ะ ผักก็มีเป็นผักอะไรเนี่ยนะฮะ นี่ค่ะผัก แล้วก็ข้าวเหนียวก็โอ้ยเจ้าเมื่อคืนซื้อข้าวเหนียวมามาอุ่นอีเหนียวเหนียวอุบาทอุบายนะคะ มาจ้าแม่นไผเคยกินอยู่บ่เนาะป่นจักจั่น นี่ค่ะ ไอ้มีผักกระโดนผักติ้วส่งมาให้สาวย่านะ อืม ป่นจักจั่นมันต้องกินกับผักของคุณเจ้า มะเขือพันปีครับ อืม ยังไม่ดำ อืม ปกติถ้า นานขนาดนี้เขาจะดำนะคะ ถ้าเป็นมะเขือที่เป็น สีขาวค่ะ หรือว่า มะคนละแบบอ่ะ อืม แซ่บเลย อืม หน้าสาวย่าก็จะอ้วนๆเนาะจริงๆเป็นคนอ้วนค่ะอ้วนและเตี้ย <laughs> บางคนเห็นนั่งแค่ช่วงนี้คิดว่าไม่อ้วนมากหรืออ้วนมากแล้วเตี้ยด้วยอืม แต่ก็ภูมิใจเด้อ <laughs> ภูมิใจในตัวผู้เจ้าของค่ะบ่ได้สนค่ะ ผักกระโดนบ่ ผักติ้วผักกระโดน